สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐได้รับข่าวกรองเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับแผนการของอิหร่านในการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยครับทำเนียบขาวนั้นก็ออกมาปฏิเสธแสดงความคิดเห็นต่อการรายงานข่าวดังกล่าวแต่บอกไม่พบข้อบ่งชี้ว่ามือปืนผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์พยายามลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นั้นมีผู้สมคบคิดชาวต่างชาติหรือว่าคนในประเทศทางด้านอิหร่านเองนั้นออกมาตอบโต้บอกว่าคำกล่าวหาที่มีกับพวกเขานั้นไร้ข้อพิสูจน์ใดๆและเป็นคำกล่าวหาที่ประสงค์ร้ายบรรดาเจ้าหน้าที่สหรัฐแสดงความกังวลมานานหลายปีว่าอิหร่านอาจแก้แค้นโดนัลด์ทรัมป์จากกรณีที่เขาออกคำสั่งในเดือนมกราคมปี 2020 ให้สังหารนายพลกาเซม โซไลมานีผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษกองกำลังคุสแห่งกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือว่า IRGC ทางด้านอาเรียนวัตสันโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวระบุนะครับว่าอย่างที่เราเคยพูดมาหลายครั้งเราแกะรอยติดตามภัยคุกคามจากอิหร่านที่มีต่อบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์มานานหลายปีย้อนกลับไปในช่วงรัฐบาลหลังสุดภัยคุกคามนี้เพิ่มมากขึ้นจากการปรารถนาของอิหร่านในการแก้แค้นให้แก่การสังหารกาเซม โซไลมานีเรามองเรื่องความมั่นคงแห่งชาติและความมั่นคงแห่งมาตุภูมิมีความสำคัญสูงสุดในขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นมีการรายงานข่าวนะครับบอกว่าได้รับข้อมูลเกี่ยวกับข่าวกรองแผนลอบสังหารของอิหร่านจากแหล่งข่าวรายหนึ่งเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งบอกว่าหลังจากทราบเกี่ยวกับภัยความมั่นคงที่กำลังคุกคามทางสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ติดต่อไปยังหน่วยงานสืบราชการลับซึ่งทางหน่วยงานนี้ได้เพิ่มทรัพยากรและทรัพย์สินต่างๆสำหรับการอารักขานายโดนัลด์ทรัมป์พร้อมระบุทีมหาเสียงของนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ทราบดีเกี่ยวกับภัยคุกคามที่กำลังเกิดขึ้นในถ้อยแถลงที่มีการส่งถึงผู้สื่อข่าวทางคณะผู้แทนของอิหร่านประจำสหประชาชาติในนครนิวยอร์กตอบโต้ว่าคำกล่าวหาเหล่านี้ไร้ข้อพิสูจน์ใดๆและมีเจตนาประสงค์ร้ายจากมุมมองของรัฐบาลอิหร่านซ้ำคืออาชญากรที่ถูกดำเนินคดีและลงโทษในศาลยุติธรรมต่อคำสั่งลอบสังหารทางด้านนายพลกาเซม โซไลมานีอิหร่านเลือกหนทางทางกฎหมายในการนำตัวเขามาสู่กระบวนการยุติธรรมหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อกรณีที่ปล่อยให้มือปืนวัย 20 ปีเข้าถึงดาดฟ้าของอาคารที่สามารถมองเห็นเวทีหาเสียงจนสามารถลั่นไกเข้าใส่นายโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาส่งผลให้ตัวแทนพรรครีพับลิกันลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีได้รับบาดเจ็บบริเวณหูขวามีผู้รับฟังการปราศัยเสียชีวิตไป1รายและผู้เข้าร่วมคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บอีก2รายทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นออกคำสั่งให้เปิดการสืบสวนอิสระว่ามือปืนเฉียดใกล้สังหารนายโดนัลด์ทรัมป์ได้อย่างไรในขณะที่หน่วยสืบราชการลับก็ต้องเผชิญกับการตรวจสอบจากสภาคองเกรสเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับก็ดูเหมือนว่า สื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะโยนความผิดนี้ให้กับทางด้านอิหร่านว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ